ทำไมยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้ไม่นะ นี่มันวันจันทร์อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันจะต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะ เอ้ย ฉันไม่อยากจะไปโรงเรียนเลย ฉันอยากจะอยู่บ้านนะ ฉันรู้แล้ว ไปบอกพ่อว่าฉันป่วยดีกว่า แล้วเขาก็จะยอมให้ฉันอยู่ที่บ้าน แล้วพ่อก็จะต้องยอมให้ฉันอยู่บ้านแน่นอน ฉันนี่มันฉลาดจริงๆ อ๋อ ดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ไปอยู่กับ Roblox นะคะ กับ map Need More Heat นะคะ ก็คือต้องการ ความร้อนมากกว่านี้อีกนะคะ ก็เริ่มต้นมาก็คือเราเป็น หนุ่มน้อยคนหนึ่ง นูบน้อยคนหนึ่งที่ เอ๊ะ เราออกมาได้เลยเหรอ เราออกไปเลยได้ปะ เราเป็นหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่อยากจะอยู่บ้านนะคะ เขาเชื่อว่าต้องมีหลายคนนะคะที่แบบว่า ไม่อยากไปโรงเรียนเลยแกล้งป่วยซะเลยนะคะ ป่วยการเมือง แต่ว่าอันนี้เราออกมาได้เลยเหรอ เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ วู้ฮู้ อันนี้ใครอ่ะ อ๋อคือเขาขอ Robux นะคะ ลาก่อนเจ้าหนู เอ๊ะ แล้วคือเราออกมาแบบนี้ได้เลยพ่อไม่ว่าด้วยเหรอ อู้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น Art book คู่ fan art made by player อ๋อ เป็น fan art ที่มีคนวาดมาให้นะคะโหมี56อันเลยทีเดียว มีไฟเผาบ้านด้วย โอเค อันนี้ เอ๊ะ อ๋อ นี่ไงพ่อ โอเค พ่อครับ ผมรู้สึกไม่สบายเลยครับ ผมไม่อยากจะเอาโรคภัยเนี่ย ไปแพร่กระจายที่โรงเรียนนะครับ ผมขออยู่บ้านแทนได้ไหมครับ ขอดูหน่อยสิ นี่คือเครื่องวัดเหรอ เครื่องวัดเหมือนไอ้นี่เลย กล้องวงจรปิด 36.50 แกก็โอเคนี่ เตรียมไปโรงเรียนได้แล้ว พ่อจะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดลูกต้องการนะ ให้ตายสิ ฉันจะต้องหาทาง โน้มน้าวใจเขาให้ได้ อ๋อรู้แล้วถ้าเกิดฉันเปิดไฟที่ห้องของฉันบางทีอุณหภูมิของฉันอาจจะสูงขึ้น แล้วพ่อก็อาจจะปล่อยให้ฉันอยู่ที่นี่ก็ได้นะ โอ้ genius นะคะ เปิดไฟ3ดวงนะคะ ที่ห้องเราโอ้ หน้าจอนี้มันคุ้นๆนะ ถ้าอยากจะกระโดดไปที่ห้องของตัวเองซะได้ครับพ่อได้เลย พ่อต้องแบบไม่กระพริบตาเลยอะ นั่นมันเตียงของแม่นะอ่ะเราก็เตียงของพ่อเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับผม วู้ฮู้ พ่ออยากรู้ว่าแบบพ่อจะว่าเลยไหม กลับมาวนประโยคเดิมแล้วอะว่าไม่สนุกเลยปิดประตูใส่ พ่อไม่ยอมพ่อแบบ ไม่เชื่อว่าเราป่วยอะ ทำไมอะทำไมถึงไม่เชื่อ เราต้องเปิดประตูนะคะเอ้ยไม่ใช่เราต้องเปิดไฟอ่ะเปิดไฟ อุ๊ยอุณหภูมิบวกขึ้นจริงด้วยนะ โอเค แต่มันบวกมาแค่นิดเดียวเองอะพ่อจะยอมเชื่อเหรอหนู พ่อครับ พ่อครับ ที่วัดอุณหภูมิเมื่อกี้มันตรวจผิดนะขออีกสักรอบได้ไหมอ่ะ ก็ได้ ตลกทุกที37มันก็ดูมากกว่าเดิมอะนะแต่ว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกไปโรงเรียนซะ อีหนูมันต้อง 37.5 ขึ้นไปนะหนู ฉันต้องร้อนมากกว่านี้ คราวนี้เปิดไฟทุกบ้านทุกดวงในบ้านไปเลยโอ้ทำไมพ่อโมโหง่ายจังขอผม เปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ What do you want? ไม่มีอะไรแล้วครับโอเคค่ะเราเปิดในห้องพ่อแล้ว แล้วก็มีห้องเราแล้วนะคะ ห้องน้ำ เอาละ ต่อมาก็ อันนี้ในบ้าน นี่ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ต่อมานะคะ น่าจะมีในโรงรถอีกอันนึงใช่นี่ไงเรียบร้อย บอกพ่อว่าป่วยครับ พ่อครับ พ่อครับผมพูดจริงๆนะคะว่าวันนี้ผมไม่ไหว ให้ตายเถอะ 37.7 ไม่เป็นไรหรอก ไปกินข้าวซะ แล้วก็ไปอาบน้ำ โอ้นั่นมันเจ๋งมากเลยนะพ่อ เออ เจ๋งมากเลยทีเดียว จริงๆ 37.7 นี่คือถือว่าไข้ขึ้นแล้วนะคะ Have a breakfast and take a bath กินข้าวนะคะ Empty mug อ๋อใส่ช็อกโกแลต อ๋อ เรากินให้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม จริงๆ เรามีเตาไฟด้วยนะ เราน่าจะร้อนได้มากกว่านี้นะคะว่า นี่นะคะ เสร็จแล้วก็อาบน้ำร้อน อาบน้ำร้อนนะคะ นี่ไงอาบน้ำร้อน นี่ โอ้ตอนนี้คือแบบทุกอย่างคือสีสดร้อนแรงที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้ โอเค พ่อครับ พ่อครับ ผมขอร้อง พ่อช่วย วัดไข้ผมอีกสักรอบหนึ่งเถอะนะครับ เฮ้ย 40.2 ไม่เป็นไรหรอกนะ ไปโรงเรียน แล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย 40แล้วนะ ก็ได้ครับพ่อ ผมจะไป เดี๋ยวนะ คือ 40 องศา มันร้อนมากเลยนะคะ คือเขาเคยเป็นไข้แบบ 40 องศานะคะ แล้วแบบเขาแบบ ไม่โอเคเลยค่ะทุกคน มันไม่สบายตัว มันแย่ มันแย่มาก เราจริงๆต่อให้เราไม่ได้ไข้ขึ้นจริงๆนะคะ แต่การที่แบบเราอยู่กับ การที่ร่างกายเรามีอุณหภูมิ 40 องศา มันไม่สบายเลยนะคะ คือมันไม่สบายตัวเลยอะ โอเค เปลี่ยนเสื้อนะคะ <laughs> โอ๊ย นายจะไม่เป็นลมใช่ไหมนูบ นายจะไม่เป็นลมใช่ไหม เฮ้ย ไม่ต้องห่วงสบายมาก โอเค บวกไปอีก5 0.5 นะคะ หมายังถามเลยอะว่าแบบทำเพื่ออะไรอะนุชพ่อครับ ผมเชื่อว่า เอ้ย รู้แล้ว อุณหภูมิใช่ไหมล่ะ 40.70 เอ้ย 40.70 เซลเซียส เห็นไหม แกไม่ได้ป่วยสักหน่อย พ่อคะ ให้ตายสิ ทำไมมันยากกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย หรือว่าต้องอุณหภูมินอกบ้านด้วยนะ พ่อฮะ ผมไม่สบายจริงๆนะฮะ ให้ผมอยู่ในห้องนี้เถอะนะฮะ ให้ผมอยู่ในห้องนี้ อุ้ยมันแดงมากเลยค่ะ มันแดงขึ้นแบบแดงขึ้น โอเค close all the window and turn heat โอ้โหโอเค ปิดปิดปิด โอ้โห แค่เขาเห็นเขาก็อยากกินน้ำแข็งแล้วค่ะ <laughs> ว่าแบบ โอ้ my god อันนี้นับไหม ไม่นับใช่ไหม อุ้ยคือข้างในบ้านคือร้อนมากเลยค่ะ ถ้าออกไปข้างนอก ที่ถ้าออกไปข้างนอกคืออุณหภูมิปกติมากๆเลยนะคะ อุ้ยมีเครื่องบินผ่านด้วย อะไรอะ Thank you for ก็คือแบบขอบคุณที่มีคนมาเล่นนะคะ เนี่ยข้างนอกคือแบบ สบายมาก ขออยู่ข้างนอกได้ไหม รู้สึกแบบ อุ้ย โอ้ข้างนอกอ้า โอ้โห ขนาดสระว่ายน้ำยังร้อนเลยนะคะ นี่ปิดประตู <laughs> เข้าบ้านหันทางนี้ ชิบ ตรงนี้ปิดแล้ว อ๋อ ห้องน้ำนี้ก็ไม่มีประตูไอ้ไม่มีหน้าต่างเลยซ้ำ มีตรงไหนอีกเหรอ อ๋อ ฮีเตอร์ อุ้ย แล้วก็มีอีกอันนึงในห้องน้ำหรือเปล่า หรือห้องพ่อ อาจจะห้องพ่อนะคะ พ่อแล้วพ่อเห็นผมทำอะไรแบบนี้พ่อยังได้เหรอ พ่อฮะ ช่วยวัดอุณหภูมิผมอีกสักรอบเถอะนะฮะ พ่อสะดุดด้วย 46.70 องศาเซลเซียส แกไม่เป็นไร คราวนี้ไปโรงเรียนได้แล้ว เดี๋ยวแกจะไปโรงเรียนไม่ทันนะ ยังไม่พออย่างนั้นเหรอ เอ้ย ฉันจะต้อง หยุดเรียนวันนี้ให้ได้ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งก็ตาม โอ้มีความพยายามสูงมาก อุ้ยคุณ มันร้อนมากเลยค่ะ Turn on the stove นะคะ จุดออกเตาเผา เตาเผา เตา อย่างนี้นะคะ Turn on the stove and every freaking with hot water ก็คือเปิดไฟ แล้วก็เปิด น้ำอุ่นนะคะ อุ้ยมันร้อนมาก คือแค่เขาเห็นเขาก็รู้สึกว่ามันร้อนแบบมากๆแล้วอะค่ะ เอ๊ะ นั่งได้ด้วย ฮะ อุ้ยอิว อุ้ยไปไม่ได้ พ่อฮะพ่อฮะพ่อไม่รู้สึกร้อนมากเลยเหรอฮะ ยังอยู่อีกเหรอฉันนึกว่าแกไปซะแล้วพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าฮะพ่อดูแบบว่าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยฮะ ใช่ใช่ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะยังไงก็ตาม <laughs> ทำไปแล้วที่ไปแล้ว 52.70 เซลเซียส แกไม่เป็นไรหรอกไปเรียนเถอะ อะไรกันฟันเนี่ย ฉันทำอะไรได้อีกเนี่ย อ๋อฉันรู้แล้วเตาเผายังไงล่ะเตาผิง โอ้ พ่อฮะคือ อีกนิดนึงบ้านจะไหม้แล้วนะ คือ ยังไม่พออีกเหรอ Burn your homework โอ้โห โอเค homework นะคะ extremely heavy book <laughs> โอ้ยหนักจริงๆด้วย โอ้โห Today's homework today จริงเหรอ เอาไปเผาเลย สบายใจ อุ้ยเราเป็นบ้าไปแล้ว <laughs> เราเป็นบ้าไปแล้ว <laughs> แต่เขาเข้าใจได้แล้วแบบ <laughs> การบ้านเป็นหน้าเผาทิ้งมากจริงๆอ่ะ พ่อฮะ บ้านจะไหม้แล้ว 57.70 เซลเซียส ไม่มีอะไรผิดปกติหรอกนะ โอ้ยมันชักจะไปกันใหญ่แล้ว ฮะ อันนี้ให้เอาส้อม เสียบเข้าไปในไมโครเวฟถามจริงเราเป็นหนักขนาดนี้แล้วเหรอนูบนายจะทำจริงๆเหรอใช่สินี่มันเป็นทางเดียวแล้วเห็นพ่อฉันไหมพ่อฉันไม่เชื่ออะไรฉันเลยก็ใช่นะ โอเค หาส้อมก่อนนะคะ ส้อมอ่ะแล้วก็อันนี้เหรอ อ๋อโอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะห้ามทำแบบนี้ที่บ้านนะคะไม่ว่าจะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้ห้ามทำที่บ้านนะคะเพราะว่า ถึงแม้ว่า เพื่อนๆจะไม่ได้ทำจนถึงขั้นแบบนี้นะคะแต่ว่าการที่ร่างกายมันร้อนจนถึงอุณหภูมิ จนไข้ขึ้นจน40 50อะไรก็ว่าไปอ่ะคือแค่อุณหภูมิ40ก็จะช็อกแล้วนะคะร่างกายก็เสี่ยงช็อกได้เป็นไข้สูงนะคะดังนั้นอย่าหาทำนะคะโดยเฉพาะการเอา ส้อมเนี่ยไปในไมโครเวฟเนี่ยยิ่งไม่ได้นะคะ อย่าทำตามเด็ดขาดนะคะ อันนี้คือ จริงๆนะคะ ห้ามทำตามนะคะ นี่ก็เป็นแค่ game เฉยๆนะคะ เผื่อมีคนแบบดื้อดึงนะคะ เขาต้อง ทำให้ชัดเจนว่าห้ามทำนะคะ โอ้โห ว้าย โอเค โอ้โห บ้านจะไหม้แล้วนะอีกนิดนึง พ่อฮะ พ่อฮะ พ่อไม่ร้อนเหรอฮะ 67.7 โอ้โห ใกล้100แล้วนะคะ แกไม่ได้ป่วยหรอก ฉันต้องการ ความร้อนเพิ่ม ไม่ หนู ไม่ เผารถ โอ้ว้าว เรานี่ก็ไปกันใหญ่แล้วเหมือนกันเนาะ โห ร้อนมากดูสิคะ แต่ถ้าเราไปข้างนอกปุ๊บ เอ๊ะ โอ้โห มันร้อนแบบร้อนถึงมาข้างนอกเลยนะคะ ตอนแรกคือข้างนอกอะยังเฉยๆนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบข้างนอกก็ร้อนมากแล้วนะคะ เพราะบ้านเราร้อนมาก โอเค อย่างที่บอกนะคะ อย่าทำตามเด็ดขาดนะคะ อย่าทำตามนะคะ อือฮึ ฮะ เมื่อกี้แบบว่า ไฟไหม้ เรายังจะบอก พ่อว่าเราป่วยอีกเหรอ พ่อฮะ รถไฟไหม้ 97.7 97.7 องศา แกก็ยังต้องไปโรงเรียนอยู่ดี อ๋อ เผาต้นไม้ เฮ้ย เดี๋ยวนะพ่อ คือพ่อไม่ร้อนเหรอถามจริง พ่อยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ผมยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเค ทางลัดนะคะ เอ้า ไม่ได้แฮะ คือพ่อสนใจแค่ว่าเราจะไปโรงเรียนไม่ทัน แต่ว่า ไม่สนใจเลยนะคะ ว่าตอนนี้บ้านร้อนแค่ไหนแล้ว พ่อ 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 โอเค เอาแล้ว นูบ โอ้โห โอ้โห โชคดีจริงๆที่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ <laughs> มีแค่บ้านเรา พ่อฮะ พ่อฮะ <laughs> เรากำลังจะตาย 197.7 องศา ไปโรงเรียนได้แล้ว แกต้องไปนะ Fill the pool with lava. โอ้โห ก่อนที่จะถามว่าจะหาลาวามาจากไหนน้ำหายไปไหนก่อน <coughs> Mighty Ignatius เจ้าแห่งไฟ ได้โปรด ได้ยินคำร้องขอของกระผมด้วย โอ้โห summon อย่างนี้เลยเหรอ ว่าไง โอ้ ท่านเทพ ได้โปรด เติมลาวาลงในสระของผมที What? ได้โปรด เติมสระของผมให้เต็มไปด้วยลาวา อ๋อ ได้เลย <laughs> โอ้ โอเค ไป เออโอ้ เฮ้ย เราไม่ตายได้ไงก่อน เรายังว่ายได้ด้วย เราไม่ใช่คน นูบนายมันไม่ใช่คน คือจริงๆเมื่อกี้ค่ะ เราใช้คำศัพท์แบบ สวยหรูมากเลยนะคะ แบบว่าได้โปรดเติมเต็มสระของกะอ่ากะอ่ะได้โปรดเติมเต็มสระของผมด้วยแสงอาทิตย์ร้อยเท่าพันเท่าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งท่านเทพเขาก็แบบว่า แต่ว่าเขาแบบแปลให้มันเข้าใจง่ายๆนะคะ ไหน พ่อตอนเนี้ยมันแบบเกินเบอร์แล้วนะ 1022.70 เซลเซียส โอ้พระเจ้าช่วยนั่นมันไข้สูงมากเลยนะ ฮะ ใช่ไหมล่ะพ่อ อ้อไม่อะเข้าใจผิดจริงๆ ลูกก็โอเคนะ เฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะโอ้ยฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เพิ่มอุณหภูมิฉันแล้วอะบางทีทีวีอาจจะบอกนะ ทีวี ทีวีเหรอ Find something helpful on TV อ๋อ รีโมท อยากให้ความร้อนน้อยลงเหรอ Fantastic ก็คือใช้พัดลม โฆษณาพัดลมนะคะ แบบ need less heat โฆษณานี้ไม่ตรงวัตถุประสงค์นะคะ เปลี่ยน Ice to see you Order some ice <laughs> โอเค ก็คือโฆษณาน้ำแข็งนะคะอันนี้ บ้านกำลังไหม้หรือเปล่า ไปโรงเรียนสายอย่างนั้นเหรอ มันไม่สายเกินไปหรอกนะ เขาหาต้องหารถบัสได้เลย อะไรกันครับเนี่ย เอ๊ะ คุณอยากที่จะโน้มน้าวพ่อคุณว่าคุณมีไข้และอยากจะอยู่บ้านใช่ไหม แต่ว่าคุณก็ไม่รู้จะเอาไอเดียไหนเพื่อที่จะเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายของคุณแล้วแล้วก็บ้านคุณแล้ว โทรหาพวกเราเลยเพื่อจ้างมังกร เพื่อเผาบ้านของคุณ ช่างโรงเรียนมันสิแล้วก็บ้านด้วย อันนี้น่าจะได้นะคะ 3 3 2 1 4 5 6 3 2 1 4 5 6ค่ะ ฮะแล้วหลังจากนั้นเจ้าแมวน้อยก็ได้เจอกับลูกวัว แล้ววัวส่งเสียงยังไงนะจ๊ะ มู โอ้ โทรศัพท์ เอาละเด็กๆ เดี๋ยวคุณมังกร ไปทำงานก่อนนะ เมื่อคุณมังกรทำงานเสร็จแล้วเราจะมาอ่านหนังสือนี้ให้จบกันนะ คราวนี้ขึ้นบนหลังของฉันแล้วก็ไปทำงานด้วยกันเถอะนะ ฮะ ฮะ โอเคเด็กๆ หวังว่าจะสนุกนะจ๊ะ เอาละจับแน่นๆนะ โอ้ โอ้ เอาละงานเสร็จแล้ว คราวนี้เรากลับไปที่ daycare แล้วก็อ่านหนังสือกันต่อเถอะนะจ๊ะ เย้ โอ๊ยตายแล้ว ไป พ่อครับ 3,022.70 เซลเซียส ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวล ก็ได้ ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอกนะ แต่ว่า ฮะ พ่อทำให้ไม่มีทางเลือก โอเคจริงๆใช่ไหม โอเคค่ะ เอาดวงอาทิตย์ <laughs> มาให้ใกล้ด้วยเชือก โอ้โห เอาล่ะ ต้องใช้วิธีนี้แล้ว ฮะ พ่อบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้เองนะ ผม โอ้โห ไม่ โอ้โห ไป โอ้ เดี๋ยวนะแสบตา ใส่แว่นก่อน ไป ผมจะไม่ไปโรงเรียนบวก 5,000 เซลเซียส โลกเผาไปแล้วค่ะ พ่อฮะ ผมอุณหภูมิเท่าไหร่ฮะ 8,522.70 เซลเซียส โอ้ ลูกจ๋า ลูกพูดถูกมาตลอดเลยว่าลูกมีไข้ พ่อว่าลูกอยู่บ้านได้แล้วล่ะนะ ขอบคุณค่ะพ่อ เยี่ยม Good ending เอาล่ะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปโรงเรียนอะนะ โอเค